ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมหุ้นรอบเช้าของแม่นริน วันที่ 13 มกราคม 2569 แนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้า วิ่งรูด 1 กับ 2 เจาะ 12 13 14 24 25 26 ชุด 3 ตัว 110 แนวทางหุ้นจีนรอบเช้าวิ่งรูด 4 กับ 5 เจาะ 54 56 57 46 47 48 ชุด 3 ตัว 895 แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้าวิ่งรูด 1 กับ 2 เจาะ 24 25 26 12 13 14 ชุด 3 ตัว 118 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นริน บารมีมหาเฮง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ